สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบ กันในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้เนี่ยตัวเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเรานะคะ อันนี้จะเป็นแบบคลิปยาวเนาะ ไม่ได้ทำนานมากแต่วันนี้ไปฉีดวัคซีนมาก็เลย ทำสักหน่อยเผื่อจะแบบ นอนพักนานนะคะ ก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด4กองนะคะ กองแรกค่ะ กองที่2 กองที่3 และกองที่4นะคะ ตั้งจิตตั้งสมาธิดีๆนะคะ ก่อนเลือกเนาะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคนที่เลือกกองที่1กันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกใบนี้นะคะ อันนี้เนาะ ใบนี้นะคะ กองที่1เนาะ เราจะมาดูกันนะคะว่า คนกอง ยังไงสิ เขาต้องพูดว่าอะไรนะ ไม่ทำนานมาก โอเค แป๊บหนึ่ง ตั้งสมาธิแป๊บ ตั้งสมาธิแป๊บ เดี๋ยวว่ากันนะ ไม่ทำนานมาก โอเค เราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่คนกองแรกถามถึงเนี่ย รู้สึกยังไงกับคนกองแรกนะคะ ไปลุยกันเลย รู้สึกยังไง อุ้ย อ่ะ งั้นเราขอเปิดทีเดียวเนาะ แล้วแบบมาเมาท์มอยกัน มาคุยกัน อ้าว อือฮึ อือฮึ อ้อ <laughs> อ้ออะไรแม่หมอคะ อ้ออะไรคะ อันนี้นะคะ อันเนี้ยกรณีนี้เนี่ยมีประเด็นกันมาแน่เลย อาจจะมีเรื่อง ที่ทำให้ไม่พอใจหรือ toxic หรือเสียใจในความสัมพันธ์นะคะ กองเนี่ยมีประเด็นกันมาก่อนแน่นอนนะคะ อย่างแรกเลยเขารู้สึกยังไง ตัวเขาเนี่ยอยากติดต่อพูดคุยสื่อสารกับเรานะคะ เนี่ย เพราะว่าไพ่ อัศวินถือดาบมันขึ้นเนาะ Knight Sword เนาะ ติดต่อมาทำไม ติดต่อมาเพื่อบอกว่าเราชอบเธออะ รับถ้วยจากเราไปได้ไหม เนี่ย เราถือถ้วยมาให้เธอแล้วนะ มุ่งหน้ามาอย่างเสือนะคะ พุ่งเข้าหาอย่างแมว เราชอบเธอ เราอยากพูดคุยกับเธอ กลับมาคุยกันอีกรอบได้ไหม ตัวเราอะเสียใจนะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเราในวันนั้นน่ะ ตัวเราเสียใจที่ทำให้เธอเสียใจ ตอนนี้อะ เราทำได้แค่ ดูเธออยู่ห่างๆนะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันหรือพูดคุยกันน้อยมากๆเลยเนี่ย แต่ว่าตัวเราอ่ะก็คอย แอบส่องแอบมองเธออยู่ไกลๆนะจ๊ะ เธอจะรู้ไหมเอ่ย <laughs> โอ้ยกองนี้อะไรเนี่ย แต่เราอะไม่มั่นใจนะคะว่าเขาอะมี ตัวจริงอยู่แล้วหรือยัง อยากให้ไปเช็คดูเนาะว่าเขามีคนที่จริงจังอยู่ด้วยแล้วหรือยังนะคะ แต่มองว่าตัวเขาอะค่ะ อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อมอบความรู้สึกดีๆให้เรา มันตีไปได้2เคสนะคะ ถ้าเขาไม่มีตัวจริงอยู่แล้วเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลยที่เขาทำได้แค่มองเราอยู่ห่างๆเขาอยากทำมากกว่านั้นเป็นมากกว่านั้นนะคะ โอเค คนที่เลือกกองแรกจี้เนาะ ตลกไหม <laughs> โอเค เราจะมาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ของเขากันนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เสียงดังหน่อยนะคะ ทำแบบว่าช่วงบ่ายเลยนะ ทำแล้วก็จะทานข้าวแล้วก็ไปนอน เพราะว่าเพิ่งฉีดวัคซีนมา คือแบบ คนอื่นเป็นไหมอะมันแขนชาหรือเพราะเราเก่งอะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ของคนที่เลือกใบแรกนะคะ เมถุนค่ะ ธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน เรียงไพ่ให้แป๊บหนึ่ง เจมีไนน์เมถุนค่ะ โอ้ยเมถุนมาแรงนะเนี่ย ขออีกใบ ขออีกใบ ไม่ให้ซ้ำกัน ซิกเกตรัส ธนูจ้า โอเคค่ะ คนกองแรกเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยว เราไปพบกับคนที่เลือกกองที่2กันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะมาพบกับคนที่เลือกใบนี้เนาะ กองที่2เนาะ เราจะมาดูกันนะคะว่าตัวของเขาคนนั้นน่ะ โอ้ นั่งไม่ถนัดเลย <laughs> ตัวของเขาคนนั้นน่ะ รู้สึกยังไงกับเรานะคะ ในตอนนี้นะคะ ไหนดูซิ คนที่กองสองถามถึงเนี่ยรู้สึกไงกับคนกองสองคะตอนนี้ ขอใบเดียว ขอใบเดียว คนที่คนกองสองถามถึงเนี่ยรู้สึกยังไงกับคนที่เลือกกองที่สองคะ ต้องหันยังไง ต้องหันยังไง อันเนี้ยค่ะ มันเหมือนกับว่าตัวของเขาอะค่ะ ชอบเรานะ ชอบเรามากแหละ ชอบมากๆเลยแหละ อยากได้ แต่อะไร ไม่บอกไง เป็นความลับที่อยู่ในใจนะคะ เขาไม่ได้แสดงออกมานะคะ ว่าเขาชอบเรา เพราะมันเป็น The High Priestess นะคะ แล้วก็ มองว่าตัวเขาเนี่ย เครียดนะ เหมือนกับคนที่แบบต้องเก็บความรู้สึกไว้อะค่ะ แล้วแบบมันเครียด get feel ปะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อึดอัด อึดอัด เครียด แล้วก็อึดอัด เหมือนเราแบบต้องแบบ เฮ้ย เราชอบคนนี้ แต่แบบ เอ้ย แสดงออกไม่ได้ เราบอกไม่ได้ ทำไมเราไม่บอกว่า ทำไมเราเก็บเป็นความลับอย่างเงี้ยค่ะ แต่ชอบไหม ชอบมากนะ แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ แล้วก็จะพยายามค่ะ เรามองว่ามันตีได้เป็นแบบว่าอะไรบ้างรู้ปะ มองว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับนอกจากเขาจะพยายามเนี่ย พยายามในความสัมพันธ์แล้ว เขายังพยายามที่จะเลิกปิดกั้นเราจากเขาหรือปิดกั้นความรู้สึกที่มีด้วยนะคะ เนี่ยเพราะว่าเขาชอบเราใช่ปะ แต่เขาปิดมันไว้จนเขาเครียดเห็นปะ เพราะว่าเขาปิดกั้นเราอะค่ะ คือเขายังไม่เปิดให้เราทั้งหมด ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะยังไม่ได้เรียนรู้กันหรือ อะไรยังไง เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างมีกำแพงค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะชอบเราแต่เขาก็มีโลกส่วนตัว มีกำแพง ไม่อยากให้เราก้าวข้ามผ่าน เขาเรียกว่าอะไร ก้าวข้ามผ่านเข้าไปเนาะ แต่อันเนี้ยแบบไม่ไหวแล้วไง อึดอัด เครียด เพราะว่าชอบอ่ะ ก็ชอบอ่ะ ก็ชอบอ่ะ ก็อยากแสดงออกแล้ว แล้วยังไง เนี่ย มันจะมีการจบนะคะ จบอะไรเอ่ย จบสิ่งที่เขาเครียดคิดมากนะคะ จบอะไรที่เป็นความลับค่ะ มองว่าคนกองเนี่ยเขาจะแสดงออกกับเรามากขึ้นนะคะ ว่าเขาชอบและรู้สึกดีกับเรานะคะ วันนี้พลังงานบวกจังเลยอ่ะ บวกอะไรเอ่ย พร้อมบวกอะไรอย่างงี้ปะโอเค แต่มันมีอีกในหนึ่งนะว่าถ้าเขามีคนของตัวเองอยู่แล้วอะตัวเขาจะจบ ปัญหาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ จะจบปัญหาโดยที่จะไม่มายุ่งกับเราอะค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหารักสามเศร้าหรือรักซ้อน คืออันเนี้ยมันตีไปได้2เคสเนาะ เสียงดังหน่อยนะคะ ขอโทษด้วย โอเค แล้วมาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ของคนที่เลือก ใบที่2นะคะ ช่วงนี้ฝันเห็นวิญญาณบ่อยมากเลยอะ ทำไมนะ ต้องขอหวยแล้วไหม เมษค่ะ มีนค่ะ ไพ่พังแล้วอะ ว้าย มังกรจ้า มังกรนะจ๊ะ มังกร โอเคค่ะ ตรงไหม ตรงไม่ตรงยังไงบอกด้วยนะคะ <laughs> แต่มันก็เป็นพลังงานรวมแหละ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ โอเคค่ะ เราไปพบกับคนที่เลือกกองที่3กันเลยจ้า มาค่ะ เรามาพบกับคนที่เลือกกองที่3กันเลยนะคะ ใบนี้เนาะ มาดูกันนะคะว่าคนที่เราถามถึงเนี่ย คนที่คนกอง3ถามถึงเนี่ย เขารู้สึกไงกับคนกอง3คะอุ้ย เอ้ย เราสับให้นะ แต่มันเหมือนกันเลยอะ <laughs> ไปดูของคนที่เลือกกอง2นะคะ แต่เราสับไพ่จริงๆเมื่อกี้ เราสับไพ่ก่อนแล้ว ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกเครียดและอึดอัดใจนะคะ ที่แสดงออกอะไรไม่ได้เลย นอกจากแค่คอยส่องคอยมองเราห่างๆ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็พยายามทำหน้าที่ของเขาต่อไปค่ะ งงปะ เนี่ย เห็นไหม ทำได้แค่แอบส่องแอบมอง ชอบไหมก็ชอบเนี่ย ชอบเนี่ยไปดูกองสองเลย คือแบบ เหมือนเลยอะ่ะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าอะไรรู้ปะ คนกองสองอ่ะ เขาจะเหมือนบางเคสเขาจะแบบมีการ take action ไง ในบางเคสแต่อันเนี้ย take action ไม่ได้ ชอบมากแหละ แต่ว่า แสดงออกไม่ได้อะทำได้แค่เก็บไว้ ลึกๆในใจนะคะ แล้วก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป มองว่าคนกองเนี่ย คนที่คนกองเนี้ยถามถึงค่ะ จะไม่ take action อะไรเลยเนาะ จะเก็บความรู้สึกที่มีต่อเราไว้เงียบๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยเหตุผลอะไร อยากรู้ก็มาดูส่วนตัวนะ อาจจะเป็นเพราะในเรื่องของหน้าที่การงานไหม เจอกันในที่ทำงานหรือเปล่า เพื่อนร่วมงานไหม หรืออะไรยังไง หรืออาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่สามารถแบบว่าเปิดเผยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันก็มีเนาะบางเคสหน้าที่การงานเนาะก็สำคัญเนาะ ทำได้แค่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ส่องเธอเป็นชีวิตจิตใจ แล้วมองว่าอันเนี้ยเป็นคนไกลค่อนข้างสูงด้วยนะคะ ถ้าไม่ไกลเนี่ยก็เน้น แอบส่องแอบมองที่โซเชียลอย่างเดียว ไก่ก็ขันจังเลยเนาะ โอเค เรามาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ของคนที่เลือก ใบนี้เนาะ ฉันงงว่าทำไมเขาต้องมาเลี้ยงไก่ไว้ตรงหลังบ้านฉันด้วย ทั้งๆที่ปกติอะไม่นะ แต่เขาแบบ ทำไมอะ ทำไม ทำไมถึงต้องมาเลี้ยงไก่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าคนที่เข้ามาดูคลิปก็จะได้ยินเสียงไก่ทุกคลิปเลย ซึ่งงงมาก ไก่ปกติต้องขันตอนเช้าถูกปะ แต่ตอนเนี้ยไก่ขันทุกๆเวลาเลย ก็เลยค่อนข้างจะงงนิดนึง โอเค ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ไม่ของเราก็ของเขานะคะ พิจิก พลูโต ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ไม่ของเราก็ของเขาคือ ทอรัสค่ะ พฤษภ เราแบบมาอัดตอนบ่ายคือแบบ เสียงเจียวจ้าวมากต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ แต่ว่าอัดตอนกลางคืนก็ไม่ได้เพราะว่ามีลูกค้าเนาะ ช่วงนี้ลูกค้าเยอะมากเลย ลูกดวงเยอะมากนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอยติดตามเรานะคะ ที่ไว้ใจให้เราทำนายดวงนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย กุมค่ะ เมื่อกี้กุมมันจะเด้งออกมา2อันด้วย โอเคค่ะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ไม่ของเราก็ของเขานะคะ พิจิก พฤษภ แล้วก็กุมนะคะ โอเคค่ะ เราไปพบกับคนที่เลือกกองสุดท้ายกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาพบกับคนที่เลือกกองสุดท้ายกันเลยนะคะ มา คนกองสุดท้ายเนี่ย คนที่คนกองสุดท้ายถามถึงเนี่ย เขารู้สึกยังไงนะคะ กับคน กองสุดท้ายนะคะ ต้องอันนี้มองแล้วมันปกติป่ะคือแบบใช้ไฟบ้านอย่างเดียวอะปกติเราจะมีไฟแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟที่สำหรับอัดคลิปอะค่ะแต่อันนี้แบบมันพังไปแล้วอะมีแผนจะซื้ออันใหม่อยู่นะแต่แบบ ซื้อแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแนะนำด้วยใครสายเซลฟี่ ใครสายเซลฟี่บอกด้วยใครสายเซลฟี่ใครสายทำคอนเทนต์ใครสายอัดคลิปบอกด้วยนะแบบไปซื้อตามอะไรอย่างงี้ โอเคค่ะ มาต่อกันเลยเนาะ คนที่คนกองสุดท้ายถามถึงรู้สึกไงกับคนกองสุดท้ายค่ะ อือฮึ ไม่ค่อยคนนั้นถามถึงคนกองสุดท้าย โอ้ยอันเนี้ย นี่ อันเนี้ยค่ะคุณกรณ์เนี่ยมีความเป็นแบบ twin flame soulmate ด้วยนะเพราะว่ามันมีไพ่ สี่คาถาขึ้นมาแต่เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังโดยรวมเนาะเขารู้สึกยังไงมองว่าตัวเขาอะไม่รู้แหละว่าก่อนหน้าเนี่ยเรากับเขาเคยมีประเด็นอะไรกันไหมแต่คนที่มาดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีประเด็นเนาะ เราจับพลังงานนะส่วนใหญ่ น่าจะมีประเด็นกันแหละ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเขาอะอยากเคลียร์ อยากพูดคุยให้มันชัดเจนไปเลยว่า อะไรยังไงจะกลับเข้ามาเคลียร์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะลองพยายามทำอะไรบางอย่าง กับเรา ทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่ามันเป็นไนท์ถือไม้เนาะ เราเลยมองว่าก่อนหน้าเนี่ยน่าจะมีการถกเถียงกันหรือการพูดจา ไม่เคลียร์แล้วก็ไม่ได้คุยกันเพราะว่าอะไรถึงพูดแบบนี้เพราะว่า มันมี The Temperance มาคู่กับหนึ่งดาบมันหมายถึงว่าเหมือนต้องการ ประนีประนอมปะ The Temperance แบบประนีประนอม กลับเข้ามาทำอะไรบางอย่าง ให้มันดีขึ้นประมาณนี้ค่ะให้มันชัดเจนเนี่ยมันมาด้วยกันไงเนี่ยพวกนี้มันมาด้วยกันก็เลยขอตีเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่า ตัวเรากับเขาว่ามันเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างอะเขาเรียกว่าอะไร soul connection ป่ะ แบบว่ามันรู้สึกแบบ เขาพูดว่าไงอะเขาพูดว่าไง เขาพูดว่า เราจะรู้สึก ถึงกันได้หรือสื่อถึงกันได้ค่ะถ้าเป็นพวก soul connection อะมันตัดไม่ขาดมันตัดไม่หลุดเนาะ ตัวเขาว่า รู้สึกว่าเราอะ กับเขาอะมีอะไรบางอย่างที่มันแบบว่าไม่สามารถตัดขาดจากกันได้อะ แม้ว่าเขาจะมีอีโก้นะคะ แต่ว่าเขาจะพยายาม ในความสัมพันธ์ เลยมองว่าเขาเนี่ยน่าจะนิ่งกับเรามาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ หรือไม่ก็สักพักเนาะ นิ่งกับเรามาสักพักแล้วแหละ ไม่ทำอะไรสักทีเนี่ย ถืออะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย นั่งนิ่งบนบัลลังก์ใช่ แต่หลังจากดูคลิปนี้เนี่ย ถ้าเร็วสุดก็ภายในอาทิตย์นี้นะคะ ถ้า ช้าสุดก็ภายใน3เดือนเนาะ ตัวเขาเนี่ยจะมีการ take action นะคะ จะเข้ามาพูดคุย เข้ามาเคลียร์ค่ะ ปรับตัว ปรับความเข้าใจ เขาเรียกว่าปรับความเข้าใจนะคะ ในความสัมพันธ์ เพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบเราอะก็คือคนที่ใช่สำหรับเขา คนที่เขารู้สึกดีๆด้วย คนที่เขาแบบ อยากมีความมั่นคง อยากไปต่อด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ โอเค เราจะมาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ไม่ของเราก็ของเขานะคะ ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ค่ะ พูดเร็วไปปะ เอาใหม่ ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ค่ะ โอ้ ช่วงนี้เหมือนแรปเลยเนาะ ปกติทำแต่คลิปสั้นๆไง ก็ไม่ได้แบบอธิบายเยอะเลยขนาดนี้ ใช่ไหม มังกรจ้า มังกรจ้า มังกรก็มาบ่อยนะจ๊ะ ช่วงนี้คู่กรณีเยอะเหรอจ๊ะ คู่กรณีกี่คนเอ่ย บอกมาเดี๋ยวนี้ 1กลุ่ม <laughs> มา เราขายขำนะคะ เนี่ยอีกแล้วอ่ะ เอิร์ธ ธาตุดิน พฤษภกันมังกร พฤษภก็มาบ่อยนะจ๊ะ ใช่ไหม เหมือนแบบที่เปิดไปก็มีใช่ไหม พฤษภ กับมังกรเนาะ ช่วยคอยจับผิดให้ด้วยนะ <laughs> ดูสิ เจมินาย เมถุน เมถุนก็มาจ้า โอเค ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ไม่ของเราก็ของเขานะคะ อยู่ในมังกร ธาตุดิน พฤษภกันมังกรค่ะ แล้วก็เมถุนค่ะ เจมินายค่ะ โอเคค่ะ คลิปวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ มาร่วมเล่นสนุกสนุกเนาะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะมันเป็นพลังงานรวมนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามเรานะคะ ถ้าไม่มีทุกๆคนตั้งแต่แบบว่าแรกๆเนี่ย อันนี้ก็ต้องขอบคุณแบบว่า ลูกดวงอะค่ะ ตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยนะคะ จนถึงตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะยัง ดูกับเราอยู่หรือว่าเขาไม่ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีทุกๆคนนะคะ ถึงมีเราในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ